หลายๆคนนะครับ บอกกับตัวเองว่า เชื่ออะไร ก็ได้อย่างนั้น มันเป็นจริงเหรอ นะครับ ก่อนอื่นผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ ผมได้โพสต์วิดีโอ เรื่องเกี่ยวกับการคุม จิต นะครับ เมื่อคุมจิตได้ อะไรในชีวิตก็ง่ายไปหมดนะครับ ก็มีเพื่อนของผม ถามผมนะครับว่า จริงหรือเปล่า อยากรู้จริงๆนะครับ ผมก็ตอบไปว่า พระพุทธเจ้า นะครับ ท่านต้องการ ตรัสรู้ นะครับ ท่านก็ต้อง เรียนรู้ด้วยตัวท่านเอง นะถึงจะเจอความจริงของท่าน นะครับ เพื่อนก็เช่นกันนะครับ ถ้าอยากรู้จริงๆนะครับ คุณต้อง เชื่อตัวเองก่อนนะครับ แล้วคุณก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง และคุณจะได้ความจริง ของคุณนะครับ ผมบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมหรอกนะครับคุณแค่ เชื่อ ตัวคุณเองก่อนนะครับว่าคุณจะเชื่อว่า มันเป็นจริง ได้ไหมคุณต้องพิสูจน์มัน นะครับ ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok และก็ Facebook นะครับมีคอร์สเรียน ให้เรียนทางด้านออนไลน์สอนด้านจิตวิญญาณและก็สอนการหาเงินแบบง่ายๆ กับออนไลน์นะครับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ